โอเคผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับผมบังเจมส์สายปั่นคนเดิมกันเลยนะฮะ
I don't
น้องๆอาจสงสัยว่าทำไมบังเจมส์อยู่กันแต่เกมวัวทอง Fortune Ox นะครับผม
down for
ก็ไม่มีอะไรมากครับผม ถ้ามันแตกดีเราจะยังจะเล่นอยู่หรือเปล่าครับผมบังถามแค่นี้แหละฮะเออ ไปกันเลยครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาฮะ
my love.
โอ้ยังไงครับผมจังหวะนี้ก็ขอล้างกระดานกันไปนิดนึงแล้วกันนะฮะ เบ็ดหนึ่งบาทนะผมไป ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้บางกันด้วยนะครับผม อ่าวัวทองจังหวะนี้เอาทำท่าทำทางมาโดดซะงั้นนะผมโอ้โห bet หนึ่งบาทนะฮะ
You say
bet มาแค่สองทีเองนะผมดูดิเหลือสี่ร้อยเก้าสิบแปดบาทนะฮะ
sugar,
bet หนึ่งบาทก็แตกได้นะผมทุนสองบาทก็เข้าได้นะผมโอ้โห
you say you wanna.
วันนี้เราก็ขอมากันที่ step ทุนน้อยแล้วกันนะฮะเออ ไอสัตว์เข้ามาสองร้อยห้าสิบบาทสองบาทห้าสิบโอ้โห พูดผิดไปเลยฮะ จังหวะนี้ลิ้นพันแล้วผมโอ้โหพี่วัวดูมันมองหน้าเนี่ยครับผม มองหน้ามันจะกินไส้อีกแล้วนะฮะ กลับมาเท่าเดิมแล้วผมทุนห้าร้อยบาทนะฮะ เมื่อกี้ถือว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะผมไปกันเลยฮะ ไม่ต้องลงต้องล้างอะไรมาแล้วครับผม ไปไปสิบบาทนะผม เออ ยังไงฮะ แล้วก็ฝากแนะนำสำหรับน้องๆหนูๆกันด้วยนะผม ที่หลงเข้ามาดูคลิปบังนะ แนะนำให้ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะผมไม่แนะนำให้เล่นตามนะฮะเออ
I don't know what you want. Let's
ยังไงครับผมพี่วัวยังไม่จ่ายมาสักดอกเลยครับจังหวะนี้โอ้โห
my love
รู้สึกจะมายากเหลือเกินครับผมวันนี้
do right now. Don't say
ไม่เป็นไรครับผมทุนโอ้โหดอกนี้ขาดช่องเดียวนะฮะไอ้ซ่าหกสิบหกบาทดูดิ
you say you want
ยังไงครับผมทำท่าทำทางเลิกเยอะเหลือเกินนะฮะ
sugar.
เมื่อไหร่จะมาครับผม โยดไปหนึ่งทีดิ ใครที่เข้าแล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้บังกันด้วยนะครับผม เออประทัดยังไม่เข้านะฮะ อ่าแล้วส้มมารอที่สายพานแล้วผมยังไงวายมาขาดช่องเดียว โอ้โห ยังวนเวียนอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะผมดูดิ ไม่ไปไหนแล้วผมทุนเรา เฮ้ย ยังไงฮะ
You say you wanna cry,
รู้สึกว่าสเต็ปทุนน้อยจะ ยังไงครับผมดอกนี้โดดมาอีกรอบนะฮะจะจ่ายหรือเปล่าครับผม แล้วเพลงเงียบด้วยนะผมอังเปามารอแล้วนะฮะ โอ้ยเกือบนะผม เห็นแดงๆคิดว่าอังเปาเกือบโดนแถวเดียวนะฮะ เออยังไง โอ้ยังนะผม แล้วเพลงฝรั่งมาด้วยนะฮะจะติดกันลิขสิทธิ์กันหรือเปล่าโอ้ย เอาประทัดแถวเดียวไอ้สัส โอ้โห อะไรครับเนี่ย เอ้าโดดมาอีกแล้วโอ้โห พี่วัวนะยังไม่จ่ายสักดอกเลยผมจังหวะนี้ ยังไงเออให้มันได้อย่างนี้ครับผมแดบไปหนึ่งทีนะฮะ ปังก็ไปหนึ่งพันนะผมเบ็ดสิบบาทนะฮะ วู้ฮู้ ได้ไปกันต่อเลยนะผม ขอไต่เบ็ดไปที่เบ็ดสามสิบกันเลยแล้วกันนะฮะ เราจะมาไวไปไวครับผมเกมพี่วัวเนี่ยแนะนำให้อย่าอยู่นานจริงๆครับผมอยู่นานไม่ได้นะฮะอันตรายครับผมเออจัดไปฮะ วู้ พี่วัวมันต้องเล่นกันอย่างนี้ครับผม ไต่เบ็ดกันไปเรื่อยๆนะฮะ เอาเป็นว่าช่วงเวลา bonus time ยังไงบังก็มั่นใจ เกินร้อยนะผม ใครสนใจอยากรู้เวลาก็กดจอยเข้ามาที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะ มันมีแน่นอนนะผมช่วงเวลาแตกครับผม เออไอสัตว์ โอ้โห แถวเดียว ขออภัยในคำหยาบด้วยนะผมไม่ไหวจะเคลียร์จริงๆครับผมพี่วัวนะฮะ จ่ายมานิดๆแล้วก็ไปครับผมโดดมาอีกแล้วฮะ ยังไงครับผมยังยืนเก๊กหล่ออยู่เลยนะฮะ เออแดบไปอีกที โอ้โห สามพันนะผม bet สามสิบนะฮะโอ้โหรู้เรื่องครับผมไป
Into the night, I raise my hand
บันเทิงเลยครับผม
to the fire, but it's no use,
ไปฮะ
'cause you
bet ห้าสิบบาทนะผม
shining through. It's true, baby, let the light
เออหรือว่ามันยังไม่สะใจพี่วัวนะผมต้องเพิ่ม bet ให้อีก bet ร้อยไปเลยฮะ พี่วัวชอบ bet หนักๆครับผมใครไม่เชื่อบังเอาไปลองทำกันดูนะฮะ แล้วจะเชื่อครับผมแล้วจะ กลับมาขอบังเข้ากลุ่มเลยครับผมไปฮะ ไปปั่นกันต่อครับผม เออสวย สำหรับพี่วัวเนี่ยโอ้โหดูดิไม่ทันได้พูดนะผมทองมาซะงั้นนะ โอ้โหพูดมากปากเปียกนะผมพี่วัวเอาทองตบปากเลยนะฮะโอ้โห สามพันนะผมทองสองแถว เมื่อกี้จะพูดว่าอะไรวะโอ้โหลืมเลยฮะ เออจะบอกว่าสำหรับพี่วัวนะผมถ้ามันจะมาเนี่ยมันจะมาแบบนี้ครับผมมันจะไม่ลงแน่นอนฮะมีแต่ขึ้นกับขึ้นครับผม แต่มันตอนมันมาเนี่ยมันจะมาไม่นานนะผมมันจะมาแป๊บเดียวเท่านั้นนะฮะ บังขอว่าไม่เกินสิบนาทีเท่านั้นครับผมอยู่ในเกมพี่วัวไม่เกินสิบนาทีนะเรียบร้อย เฮ้ย เท่าไหร่ ทองขาดช่องเดียวครับผมโอ้โห โอ้โห จังหวะนี้ต้องปล่อยให้เงินไหลไปเลยครับผม โอ้โหกินเวลาเล่นเลยนะ เก้าพัน โอ้โห เบ็ดหนึ่งร้อยนะผม ไปฮะแล้วขออภัยครับผมโฆษณามาด้วยฮะ ไปเปลี่ยนเพลงกันต่อไปครับผม อ่ะ เบ็ดห้าร้อยยังไงฮะ พี่วัวยังมองหน้าเหมือนจะกินไส้อยู่นะผม แต่ก็ใจดียิ้มหวานนะฮะเออ อ่ะเบ็ดห้าร้อยดูเหมือนจะวูบนะผม ยังไงยังไงยังไงไม่โดดเฉยนะฮะ โหดูดิ มาไวไปไวจัดอะครับผม เมื่อกี้ขึ้นมาคือหมื่นหกนะผมหมื่นเท่าไหร่วะหมื่นหกไหมโอ้โหเบ็ดห้าร้อยไปแป๊บเดียว มา วัดวัดกันไปแล้วผม สำหรับพี่วัวนะฮะเออมันต้องอย่างนั้นนะผม เข้าไม่เข้าเอาค่อยว่ากันนะฮะโดดมาก่อนเลย ยังไงส้มก็มาขอเต็มแผงก็พอผมอะไรก็ได้ฮะจังหวะนี้ bet ห้าร้อยครับผม ตัวอะไรเข้าก็ เรียบร้อยครับผม สองพันห้า โอ้โห โอ้โหเอา เอ้ยนึกว่าจะโดดอีกไอ้สัตว์เอ้ย อ่ะทองมาครับผมห้าพันไปนะฮะแต่ขำๆบิ๊กขำๆครับผมเออไป อย่าไปหยองครับผมไปกันต่อนะเอ้า ได้ไปหนึ่งทีนะผม ทองพ่วงมาสองแถวหนึ่งหมื่นโอ้โห เมื่อกี้ทองขาดตัวเดียวดูดิถ้า bet ห้าร้อยอ่ะเท่าไหร่อ่ะโอ้โห เก้าพันคูณห้าไปดิครับ ไป bet หนึ่งพันโดด bet หนึ่งพันโดดครับผม ยังไงฮะ พี่วัวชอบลักลั่นนะผม ไหลเบ็ดกันดีๆนะฮะคือต้องมีลูกเล่นปรับเบ็ดกันนิดหน่อยนะฮะสำหรับพี่วัวนะผม เออเต็มแผงแดบเต็มกระดานนะผม โอ้โห พี่วัวจัดโชว์ท่าแดบไปหนึ่งทีนะครับผมเท่าไหร่ปังเข้าไปห้าหมื่น สุดทุกดอกครับผม สุดทุกดอกที่แดบนะฮะ ยังไงครับผมท่านผู้ชม ไปกันต่อดีฮะจะรออะไรครับผม จังหวะอย่างนี้ต้องกอบโกยฮะเอา พอดีครับผมใกล้จะเข้าสิบนาทีกันแล้วนะฮะตอนนี้เก้า เก้านาทีครึ่งไปแล้วนะผม ยังไง โอ้โห โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยดอกนี้ยังไงค่อยว่ากันถอนก่อนนะผมเออเอากูถอนแล้วฮะ สามพันนะผมไม่ขาดทุนนะฮะโอ้โหเบ็ดสองพัน เอาเป็นว่า ใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้บังกันด้วยนะผมทุนห้าร้อยครับผมแตกมาเจ็ดหมื่น โอ้โห สุดฮะ แล้วก็ใครอยากได้เวลา bonus time เหมือนบังนะผมอยากรู้เวลา bonus time นะฮะ อย่าลืมนะผมกดจอยเข้ามาที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะเดี๋ยวบังจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ครับผม สำหรับจังหวะนี้ก็ขอกราบลาท่านผู้ชมกันไปก่อนนะผม ต้องถอนแล้วฮะ เจ็ดหมื่นเจ็ด รู้เรื่องครับผม